إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد โอพี่น้องผู้ที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่าน โอบรรดาปวงบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหนือสิ่งอื่นใดตัวผม ต้องตักเตือนตัวผมและก็สั่งเสียตัวผมและพี่น้องทุกท่าน ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัตตักวาหรือว่าความยำเกรงนั้น ถือเป็นเสบียงที่เราจะนำพาตัวของเราให้รอดพ้นทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ อย่างที่อัลลอฮฺอัซซะวะญัลได้ตรัสไว้ว่าวะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา และพวกท่านทั้งหลาย จงตระเตรียมเสบียงเถิดและแท้จริงแล้วเสบียงที่ดีที่สุดนั้นก็คืออัตตักวา และความหมายของอัตตักวาดังที่ท่านตัลกะอิบนุฮะบีบเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้ให้คำนิยามเอาไว้ ความหมายก็คืออันตะอมัลบิฏออะติลลาฮิอะลานูริมินัลลอฮ์ ตรจูนซะวาบัลลอฮ์ วะอันตัตรุกะมะอาศิลลาห์ อะลานูริมินัลลอฮ์ ตะคาฟูนอิกาบัลลอฮ์ ซึ่งอัตตักวานั้นก็ประมวลไว้ด้วยสององค์ประกอบด้วยกัน ประการแรกนั้นก็คือจำเป็นที่เราจะต้อง ปฏิบัติสิ่งที่เป็นการตออะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากคำสั่งใช้ต่างๆที่พระองค์ได้ทรงสั่งใช้เรา อันตะอามัลบิตออะติลลาห์ จะจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้ทรงสั่งใช้ หรือก็คือในการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์อัซซะวะญัล แต่ทั้งนี้ในการปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้นั้น จะไม่มีทางเป็นอัตตักวาได้นอกจากจะด้วยกับอะลานูริมมินัลลอฮ์ อะลานูริมมินัลลอฮ์ความหมายก็คือไออะลาอิลมินมินัลลอฮ์ แสงรัศมีที่มาจากอัลลอฮ์นั่นก็คือความรู้ที่มาจากอัลลอฮ์ที่มาจากกิตาบุลลอฮ์ และสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และที่เราปฏิบัติการตออะห์ด้วยกับความรู้ ด้วยกับหลักฐานที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์นั้นตรจูนะซะวาบัลลอฮ์ ก็เพื่อที่เราจะได้หวังภาคผลบุญและรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประการที่สองนั้นก็คือวะอันตัตรุกะมะอาซิลลาห์ จำเป็นที่เราจะต้องละทิ้งการฝ่าฝืน หรือการทำผิดหรือบาปต่างๆหรือการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลานูริมมินัลลอฮ์ เช่นเดียวกันในการละทิ้งนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีหลักฐาน รองรับจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งการละทิ้งบาปนั้น เราละทิ้งไปก็เพื่อที่จะ ให้ตัวเรานั้นได้รอดพ้น จากบทลงโทษของอัลลอฮ์ดังคำกล่าวของท่านตัลกอิบนุฮะบีบที่ได้กล่าวไปตะคอฟูนะอิกาบัลลอฮ์ เพื่อที่พวกท่านนั้นจะได้เกรงกลัวการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮู วะตะอาลา แล้วชีวิตของผู้ศรัทธานั้นจะไม่มีทาง ได้รับระดับขั้นของอัตตักวาได้นอกจากด้วยกับประการแรก และอันเป็นรากฐานของศาสนาและรากฐานของ อีมาน และก่อนอีมานนั่นก็คืออัลอิสลาม และจะไม่มีอิสลามนอกจากจะต้องมีอัตเตาฮีด ซึ่งก็คือหัวข้อคุตบะห์ในวันศุกร์นี้อินชาอัลลอฮุตะอาลา ซึ่งอัตเตาฮีดนั้นคือรากฐานของศาสนาและคือ รากฐานของความสุขทั้งหมดทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ เพราะบ่าวคนหนึ่งนั้นจะไม่มีทางมีความสุขได้ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ นอกจากจะด้วยกับการมีเตาฮีดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัตเตาฮีดนั้นก็คือการให้เอกภาพแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือในคำนิยามที่บรรดาอุลามะได้ให้ความหมายไว้นั้นก็คือ วะฮุวะอิฟราดุลลอฮิบิลอิบาดะห์ อัตเตาฮีดนั้นก็คือการให้เอกภาพแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการอิบาดะห์ของพวกเรา จำเป็นที่เราจะต้องถวายให้แก่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งสิ่งนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้สั่งใช้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ได้ป่าวประกาศออกไป ดังกล่าวนี้คือในพระดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ตรัสว่า กุลอินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ลาชะรีกะละฮูวะบิซาลิกะอุมิรตุวะอะนะอัวลุลมุสลิมีน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ให้ท่านนบีของพวกเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศไปไว้ว่า อินนะศอลาตีแท้จริงการละหมาดของฉัน วะนุสุกี ซึ่งคำว่านุสุก บรรดาอุลามะในศาสตร์ตัฟซีรหรือในการอธิบายอัลกุรอานได้ให้ความหมายไว้สองความหมายด้วยกัน นุสุกในความหมายที่หนึ่งนั้นก็คือการเชื่อสัตย์พลี ก็จำเป็นที่จะต้องมอบให้แก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งสิ่งนี้ก็เหมือนกับพระดำรัสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในซูเราะห์อัลเกาซัรว่า อินนาอะอ์ฏอยนากัลเกาซัรฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอุมมะห์ของท่านได้ทำการละหมาดและเชื่อสัตย์พลีให้แก่พระองค์ฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร อันนี้ก็คือความหมายที่หนึ่งจากความหมายของคำว่านุสุก และในความหมายที่สองนั้นก็คือบรรดาอุลามะได้อธิบายไว้ว่า คำว่านุสุกในอายะห์นี้ก็คือการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยรวมทั้งหมด และจากทั้งสองทัศนะนี้ก็เป็นการตีความที่แตกต่างที่ความหมายเข้าด้วยกันได้เพราะในท้ายที่สุดแล้วการเชื่อสัตย์พลีนั้นก็คืออิบาดะห์หนึ่ง จากอิบาดะห์ต่างๆที่เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นแล้ว อัตเตาฮีดนั้นจะไม่เกิดขึ้นนอกจากจะต้องมีสององค์ประกอบด้วยกัน นั่นก็คือการ ถวายอิบาดะห์ทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว ให้แก่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว เพราะอิบาดะห์นั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺ แล้วเราจำเป็นที่จะต้องมอบสิทธิ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่พระองค์ ซึ่งสิ่งนี้ก็มีปรากฏในหะดีษของท่านมุอาซอิบนุญะบัลรฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ ในขณะที่ท่านมุอาซบินญะบัล รฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุกำลังขี่ลาอยู่เคียงข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถามท่านมุอาซว่าอะตัดรีมาฮักกุลลอฮิอะลัลอิบาด วะมาฮักกุลอิบาดอะลัลลอฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามท่านมุอาซว่าท่านรู้หรือเปล่าว่าอะไรคือสิทธิของอัลลอฮ์ที่มีเหนือบ่าวคนหนึ่ง อะไรคือสิทธิของอัลลอฮ์ที่มีเหนือปวงบ่าวของพระองค์ อะตัดรีมาฮักกุลลอฮิอะลัลอิบาดวะมาฮักกุลอิบาดอะลัลลอฮ์และอะไรคือสิทธิของบ่าว ที่มีต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ท่านมุอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็กล่าวว่ากุลตุลลอฮุวะรอซูลุฮุอะลัมอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้นรู้ดีที่สุด ซึ่งสิ่งนี้ ก็เป็นหนึ่งในมารยาทที่บรรดาซอฮาบะห์ ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้แก่พวกเราได้รู้เอาไว้ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการถามตอบในเรื่องของปัญหาศาสนาว่า ในประเด็นใดที่เราไม่มีความรู้นั้นจำเป็นที่จะต้อง ส่งต่อคำตอบกลับไปยังบรรดาอุลามะหรือบรรดาผู้ที่มีความรู้ศาสนาจากบรรดานักศึกษาศาสนาและบรรดาอุลามะทั้งหลาย ท่านมุอาซได้บอกว่าอัลลอฮุวะรอซูลุฮุอะลัม อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้นรู้ดีที่สุด หลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่า ฮักกุลลอฮิอะลัลอิบาด อะยะบุดูฮุวะลายุชริกูบิฮิชัยอะ สิทธิของอัลลอฮ์ที่มีเหนือบ่าว มีเหนือปวงบ่าวของพระองค์ทั้งหมดที่จำเป็นที่บ่าวของพระองค์นั้นจะต้องมอบให้แก่พระองค์ก็คือ อะยะบุดูฮุวะลายุชริกูบิฮิชัยอะคือการที่พวกเขาจะต้องอิบาดะห์ต่อพระองค์แต่เพียงผู้เดียว และไม่ตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ วะฮักกุลอิบาดอะลัลลอฮ์และส่วนสิทธิของบ่าวที่มีต่ออัลลอฮ์ ซึ่งสิทธิหน้าที่นี้นั้นไม่ใช่สิทธิที่ใครคนใดไปบังคับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะสิ่งดังกล่าวนี้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีทางจะเกิดขึ้นสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความหมายที่ว่าไม่มีใครคนใดที่จะสามารถบังคับหรือกำหนดสิทธิใดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เนื่องจากพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคืออัลคอลิกคือผู้ทรงสร้างผู้ทรงบริหารจัดการและคือพระเจ้าของทุกสรรพสิ่งอย่าง แต่สิทธิในที่นี้ที่เป็นของปวงบ่าวที่มีต่ออัลลอฮ์นั้นเป็นสิทธิที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ความโปรดปรานแก่ปวงบ่าวและพระองค์เป็นผู้ทรง กำหนดและก็กระทำด้วยกับตัวพระองค์เอง ซึ่งสิทธิของ บ่าวที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ท่านนบีได้ตอบท่านมุอาซบินญะบัลไว้นั้นก็คือ อัลลายุอัซซิบะอะฮัดันลายุชริกะบิฮิชัยอะ คือการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะไม่ลงโทษบ่าวคนใดของพระองค์ที่ไม่ได้ตั้งภาคีต่อพระองค์ จากจุดนี้เองหรือจากคำถามนี้เองที่ท่านมุอาซบินญะบัลถูกท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามคำถามที่สำคัญนี้ ก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้เราได้รู้ถึงความสำคัญและสถานะความสูงส่งของเรื่องของอัตเตาฮีดและมันคือรากฐานของศาสนา อย่างที่มีปรากฏในบันทึกของท่านอิหม่ามอะห์มัดในมุสนัดของท่าน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พำนักอยู่ที่มักกะฮ์ ตลอดระยะเวลา13ปีอย่างที่เรารู้กันในวิชาประวัติศาสตร์หรืออย่างที่เราได้ยินได้ฟังหรือรับทราบกันมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดระยะเวลา13ปีที่มักกะฮ์ท่านไม่ได้เรียกร้องผู้คนไปสู่สิ่งใดเลยนอกจากอัตเตาฮีดและอะกีดะห์ที่ถูกต้อง เพราะมันคือรากฐานของศาสนา และอิบาดะห์อื่นจากนั้นจะไม่มีทางถูกตอบรับหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นอกจากจะต้องมีสองเงื่อนไขสำคัญด้วยกัน ประการแรกนั้นก็คืออัลอิคลาสุฟิลอิบาดะห์ คือความบริสุทธิ์ใจซึ่งก็คืออัตเตาฮีดความบริสุทธิ์ใจ มอบให้แก่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว และประการที่สองหรือเงื่อนไขที่สองนั้นก็คืออัลมุตาบะอะห์หรือว่าอัลมุวาฟะกะฮ์ ลิฮัดดินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการสอดคล้อง หรือว่ามีหลักฐานรองรับจากสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งท่านฮาฟิซอัลฮะกะมีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้ระบุไว้ในโครงการของท่านว่าชอรตุกบูลิสซะยอันยัจตะมิอะฟีฮิอิศาบะตุนวะอิคลาสุนมะอะลิลลาฮิร็อบบิลอัรชิลาซิวาฮุมุวาฟิกัชชะรอิลลซีอิรตะฎาฮุ สองเงื่อนไขที่จำเป็นต้องมีในอิบาดะห์นั้นก็คือ ความอิคลาส สอดคล้องคู่กับอัสซอวาบนั่นก็คือความบริสุทธิ์ใจในการอิบาดะห์ และก็คือการปฏิบัติอิบาดะห์ที่สอดคล้องกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกร้องผู้คนตลอดระยะเวลา13ปีอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในบันทึกของท่านอิหม่ามอะห์มัดในมุสนัดของท่าน13ปีเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกร้องผู้คนในมักกะฮ์ด้วยกับคำกล่าวว่ายาอัยยูฮันนัสกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุตุฟลิฮู โอบรรดาผู้คนทั้งหลายพวกท่านจงกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และพวกท่านจะประสบความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกร้องผู้คนตลอดระยะเวลา13ปีที่มักกะฮ์ และเช่นเดียวกันอีก10ปีที่มะดีนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้ละเลยหรือว่าหลงลืมในเรื่องของอัตเตาฮีด และอะกีดะห์ที่ถูกต้อง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปที่ภูเขาซอฟาณวันหนึ่ง และท่านนบีก็เรียกเป่าประกาศบรรดา กลุ่มชนหรือว่าเผ่าพันธุ์ของชาวกุเรชทั้งหมด บะนีกุซัย บะนีกิลาบบะนีอับดุลมุตตลิบบะนีฮาชิมเรียกร้องลูกหลานและครอบครัวและวงศ์ตระกูลของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมด และท่านนบีก็กล่าวว่าอิชตะรูอันฟุซะกุมมินัลลอฮ์ ลายุกนีอันกุมมินัลลอฮิชัยอา พวกท่านทั้งหลายจงซื้อตัวของพวกท่านให้รอดพ้นจากอัลลอฮ์ ซึ่งท่านอิหม่ามอัชเชคอับดุลอาซีซอิบนุบาซ เราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาอะลัยฮิได้กล่าวอธิบายหะดีษบทนี้ไว้ว่าซื้อตัวเองให้รอดพ้นจากอัลลอฮ์คือซื้อด้วยกับอัตเตาฮีดและอะกีดะห์ที่ถูกต้องให้รอดพ้นในที่นี้ก็คือให้รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกแม้กระทั่งลุงของท่านอบูตอลิบ เรียกแม้กระทั่งป้าของท่านซอฟียะห์บินตอับดุลมุตตอลิบและทุกคนในวงตระกูลของท่าน จากสิ่งนี้เองก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารับทราบได้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องสร้างครอบครัวแล้วก็ปูรากฐานคนในครอบครัวของเราลูกหลานของเราภรรยาของเราพ่อแม่ของเราก็คือเรื่องของอัตเตาฮีดและอะกีดะห์ที่ถูกต้อง เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้เริ่มเรื่องอะไรในการสอนครอบครัวของท่านและวงตระกูลของท่านนอกจากเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก เรื่องที่ได้กล่าวไปแล้วว่ามันคือรากฐานของศาสนาและสิ่งที่มาสนับสนุนสิ่งนี้ก็คือหลักฐานอีกบทหนึ่งซึ่งก็คือหะดีษของท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม หรือที่รู้จักกันในชื่อของหะดีษของท่านจิบรีลอะลัยฮิสสลามที่รู้กันว่าท่านจิบรีลอะลัยฮิสสลามได้จำแลงร่างมาเป็นชายคนหนึ่งใส่เสื้อผ้าสีขาวสะอาด ผมดำสนิทไม่มีร่องรอยการเดินทางและไม่มีการเปื้อนฝุ่นบนเสื้อผ้าของท่าน หลังจากนั้นท่านจิบรีลอะลัยฮิสสลามก็ได้มานั่งกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่หัวเข่าติดกับหัวเข่า และได้เอามือทั้งสองของท่านวางไว้บนที่หน้าแข้งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็กล่าวถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอัคบิรนีอานิลอิสลาม เจ้าจงบอกฉันถึงอัลอิสลามเถิดว่ามันคืออะไร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวตอบว่า อัลอิสลามุอันตัชฮะดะอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ วะตุกีมุสศอลาห์วะตุตีอัซซะกาห์วะตะซูมรอมฎอนวะตะฮุจญัลบัยตะอินิสตะฏออตะอิลัยฮิซะบีลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตอบคำถามแรก ตอบคำถามของท่านจิบรีลด้วยกับคำตอบแรกของท่านนั้นก็คืออันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก่อนที่ท่านนบีจะพูดถึงการละหมาดก่อนที่ท่านนบีจะพูดถึงการซะกาตการถือศีลอดการทำฮัจญ์ ท่านนบีได้บอกหรือว่าตอบคำถามของท่านจิบรีลอะลัยฮิสสลามว่า คือการที่ท่านจะต้องกล่าวชะฮาดะห์ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ และมุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลุลลอฮ์หรือว่าเป็นศาสนาทูตของอัลลอฮ์ และความหมายของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นก็คือลามะอบูดะบิฮักกินอิลลัลลอฮ์ ความหมายของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นก็คือลามะอบูดะบิฮักกินอิลลัลลอฮ์ไม่มีผู้ที่ถูกเคารพสักการะหรือผู้ที่ถูกกราบไหว้ ในที่นี้ก็คือสมควรได้รับการถูกกราบไหว้อย่างแท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะมิเช่นนั้นแล้วสิ่งที่ถูกกราบไหว้อื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็มีอยู่เต็มไปหมดอย่างที่เรารู้รับทราบกันจากชีวิตจริง แต่ผู้ที่สมควรได้รับสิทธิ์ในการอิบาดะห์ในการกราบไหว้ ในการวอนขอในการขอความช่วยเหลือนั้นก็คือ พระผู้เป็นเจ้าเพียงหนึ่งเดียวนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินผู้ทรงบริหารจัดการผู้ทรงถือกรรมสิทธิ์ทั้งหมดทุกอย่างในโลกดุนยานี้ และสิ่งนี้แหละก็คือสิ่งที่จะทำให้เราได้เข้าใจและรู้ถึงความประเสริฐและความสำคัญของอัตเตาฮีด และเช่นเดียวกันอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตอนที่ท่านอพยพไปยังมะดีนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้หลงลืมหรือว่าไม่ได้เมินเฉยหรือว่าเปลี่ยนเรื่องจากอัตเตาฮีดแต่อย่างใด นำซ้ำแล้ว ในอัลกุรอานมีอยู่ซูเราะห์หนึ่งที่ชื่อว่าซูเราะห์มุฮัมมัดอยู่ในยุสที่26อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอายะห์หนึ่งลงมาในซูเราะห์นี้เป็นคำสั่งให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ศึกษาและได้รู้จักกับ อัตเตาฮีดหรือว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซึ่งก็คือพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ตรัสว่าฟะอะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วัสตัฆฟิรลิซัมบิก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รู้จักฟะอะลัมเป็นคำสั่งให้ศึกษาและเป็นคำสั่ง ที่เตือนสติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้รู้จักกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้ทบทวนและในเมื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้เป็นซัยยิดุลมุรซะลีนนายของบรรดารอซูลทั้งหมดเป็นนายของบรรดามุวะฮิดีนผู้ที่มีเตาฮีดเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประเสริฐที่สุดยังจำเป็นที่จะต้องถูกเตือนยังจำเป็นที่จะต้องถูกสำทับในเรื่องของอัตเตาฮีดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และนับภาษาอะไรกับคนอื่นที่เป็นระดับรองจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเฉพาะในทุกๆวันนี้ที่มันเต็มไปด้วยกับเรื่องของอัชชิรกียาตหลักความเชื่อที่เป็นชิริกหลักความเชื่อที่ขัดกับกะลิมะตุตเตาฮีดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ยิ่งสมควรหรือว่ายิ่งเป็นตัวที่จะเน้นย้ำให้พวกเราทุกคนได้ใส่ใจในเรื่องนี้ศึกษาความหมายของมันศึกษาเงื่อนไขของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ศึกษา ข้อบังคับหรือสิ่งที่ กะลิมะห์นี้ที่เรากล่าวคำคำนี้แล้วทำให้เราได้กลายเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จำเป็นที่เราจะต้องให้ความสำคัญ ต่อกะลิมะตุตเตาฮีดทั้งศึกษาและปฏิบัติตาม ไม่เพียงพอที่คนคนหนึ่งจะกล่าวคำนี้ออกมาโดยที่เขาไม่รู้ถึงความหมายของมันไม่รู้ถึงเงื่อนไขของมันไม่รู้ถึงเจตจำนงของมัน และสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ห่างไกลตัวเราเลย เพราะถ้าหากว่า พวกเราทุกคน ได้อ่านอัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เราก็จะพบว่าอัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ทรงประทานลงมาให้เป็นทางนำแก่มวลมนุษย์นั้น ประมวลไว้ด้วยกับอัตเตาฮีดตั้งแต่หน้าแรก หนำซ้ำตั้งแต่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์จนกระทั่งจบซูเราะห์อันนาสซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้ท่านอิหม่ามอิบนุลกอยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวไว้ในหนังสือมะดาริจุสซาลิกีนของท่านว่าอัลกุรอานุกุลละฮูฟิตเตาฮีด กุรอานทั้งหมดนั้นกล่าวถึงเรื่องเตาฮีด แล้วก็มีคนถามท่านว่าจะเป็นไปได้อย่างไรในเมื่อกุรอานจะกล่าวถึงแค่เรื่องเตาฮีด เพราะก็มีอะห์กามต่างๆมากมายมีเรื่องของการซื้อขายมีเรื่องของอิบาดะห์มีเรื่องของ คำสั่งใช้อื่นๆในเรื่องของตออะห์และก็เรื่องคำสั่งห้ามต่างๆซึ่งท่านอิหม่ามอิบนุลกอยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮ์ก็ได้ให้คำตอบในตรงนี้ไว้ว่า อิบาดะห์ทั้งหมดนั้น ถ้าจะเปรียบเปรยให้เห็นภาพนั้นก็คือ คนคนหนึ่งที่เขาละหมาด โดยที่เขาไม่มีน้ำละหมาด ต่อให้เขาจะละหมาดดีแค่ไหนต่อให้เขาจะละหมาดนานแค่ไหน แต่ถ้าหากว่าเขาไม่มีน้ำละหมาดหรือเขาเป็นผู้ที่เสียน้ำละหมาดหรือมีจุนุบ แล้วเขาไม่ยอมยกหะดัษทั้งหะดัษเล็กและหะดัษใหญ่ การละหมาดของเขาก็จะไม่ถูกตอบรับหน้าที่อัลลอฮ์และเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่รู้กัน ในระดับสามัญชนทุกคน ว่าใครคนใดก็ตามที่ละหมาด ด้วยกับความสวยงามด้วยกับความนานทั้งรุกัวทั้งสุญูดทั้งยืนอ่านนาน แต่เขาไม่มีน้ำละหมาดก็ไม่มีใครคนใดจากปัญญาชนจะบอกว่าคนคนนี้นั้นเป็นคนที่ละหมาดถูกต้องและถูกตอบรับหน้าที่อัลลอฮ์ ฉันใดก็ฉันนั้นในเรื่องของอัตเตาฮีดกับอิบาดะห์อื่นๆมีหนำซ้ำในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ที่เราอ่านกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอย่างน้อยๆ17รอบเนี่ย ซึ่งก็คือตามรอกะฮ์ของละหมาดทั้งหมดใน5วักตู ตั้งแต่อายะห์แรกจนกระทั่งอายะห์สุดท้ายนั่นก็คือเตาฮีดทั้งสิ้น ตั้งแต่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนจนกระทั่งฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลีนประมวลไว้ซึ่งเตาฮีดุรรูบูบียะห์ เตาฮีดที่เราจำเป็นที่จะต้องยอมรับหรือเชื่อศรัทธาว่า ผู้ที่เป็นเจ้าของโลกดุนยานี้หรือผู้สร้างผู้บริหารผู้จัดการ ผู้ประทานริสกีนั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว ไม่อนุญาตให้เรา ตั้งภาคีต่อพระองค์ โดยการบอกว่ามีใครคนใดร่วมสร้างโลกดุนยานี้และร่วมสร้างทุกสรรพสิ่งอย่างกับพระองค์ เพราะสิ่งนี้ก็จะขัดกับอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ว่าอัลลอฮุคอลิกุคุลลิชัย วะฮุอะลาคุลลิชัยวะคีล อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งอย่าง และพระองค์ทรงเป็นผู้ที่อุปถัมภ์ดูแลทุกสิ่งอย่างเช่นเดียวกัน และอีกประการหนึ่งที่อยู่ในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์รวมถึงอัลกุรอานทั้งหมดก็คือเตาฮีดุลอูลูฮียะห์เตาฮีดที่ว่าด้วยเรื่องของการที่เราจะต้องมอบอิบาดะห์ทั้งหมดให้แก่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิบาดะห์ทั้งหมดของเราต้องมอบให้แก่พระองค์ถวายให้แก่พระองค์ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่มีทั้งชิริกใหญ่ที่จะทำให้เราสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมและไม่มีทั้งชิริกเล็กที่จะทำให้การงานของเรานั้นบกพร่องและไม่ถูกตอบรับซึ่งก็คือในเรื่องของการโอ้อวดและก็การหวังชื่อเสียงผ่านอิบาดะห์ที่เราประกอบหรือผ่านอิบาดะห์ที่เรากระทำและเตาฮีดประเภทที่3นั้นก็คือเตาฮีดุลอัสมาอิวัสซิฟาตว่าในเรื่องของพระนามอันสวยงามของพระองค์และคุณลักษณะอันสูงส่งของพระองค์จำเป็นที่เราจะต้องยืนยันและเชื่อว่าพระองค์ทรงมีพระนามอันสวยงามและมีคุณลักษณะอันสูงส่งตามที่พระองค์ท่านได้บอกเอาไว้ในกุรอานของพระองค์และตามที่รอซูลของพระองค์ได้บอกไว้ในซุนนะห์ที่ถูกต้อง ที่รายงานมาจากหรือว่าได้รับวะฮยูมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่พระองค์ตรัสว่าวะมายันติกุอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุนยูฮา มุฮัมมัดนั้นไม่ได้พูดออกมาจากอารมณ์ใฝ่ตามของเขาแต่อันที่จริงแล้วเขาได้รับวะฮยูได้รับการ วะฮยูมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นจำเป็นที่เราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้ทั้งบอกสอน ก่อนที่จะบอกสอนได้ก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาอินนามัลอิลมุบิตตะอัลลุมอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าความรู้นั้นจำเป็นที่จะต้องผ่านการศึกษา และเรื่องที่จำเป็นต้องศึกษามากที่สุดก็คือเรื่องนี้ไล่ความสำคัญกับมัน และเตือนและบอกสอนคนในครอบครัวและคนในสังคมของเราเพื่อที่จะได้มีภูมิคุ้มกันที่ปลอดภัยและทำให้เราได้รอดพ้นจากชิริกและสิ่งที่จะขัดกับอัตเตาฮีดที่ถูกต้องและจะเป็นตัวขวางไม่ให้เราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ว่าอินนะฮูมัยยุชริกบิลลาห์ฟะกอดฮุรรมัลลอฮุอะลัยฮิลญันนะตะวะมะวาฮุนนารวะมาลิลฎอลิมีนมินอันซอรแท้จริงแล้วใครก็ตามที่จะตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺพระองค์จะทรงทำให้สวรรค์เป็นที่ต้องห้ามแก่เขา และไฟนรกนั้นจะเป็นสถานที่พำนักของเขา และสำหรับบรรดาผู้อาธรรมนั้น จะไม่มีผู้ช่วยเหลือใดๆแก่เขาอะกูลุมาตัสมะอูนวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูกานะฆัฟฟารันลิมันตาบะวะอามานะวะอะมิลศอลิฮันซุมมะฮตะดะ الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفر والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل المصيبة في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم لي ولكم واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.